วันนี้นะคะเราจะมาช่วยเหลือสังคมกันค่ะ ไปออกไปไปไป
นั่นมันคนที่เราจะมาคุยงานด้วยนี่คะ
น่ากลัวน่ากลัวทั้งนั้นเลย
ทำความดีนี่มันมีความสุขจริงๆเลยนะ
เอาของให้เขาไป
ค่ะ
คุณพ่อครับ ผมพร้อมจะกลับไปทำงานแล้วครับ
Lovely Family TV
ไม่ครับคุณพ่อ ผมอยากใช้ชีวิตเหมือนนก ที่โบยบินอย่างอิสระ เพราะผมเบื่อสังคมแห่งการแย่งชิง ที่มีแต่ความเห็นแก่ตัว
คุณจุ๋มครับคุณจุ๋ม ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ แวะซื้อมาม่าที่เซเว่นก็ยังดี
โอ้ยวันนี้เป็นวันสำคัญเราต้องเชือดบริษัท แอล เอฟ ที ให้ได้
ก็ได้ครับ
เดี๋ยวถ้าผมเบื่อชีวิตอิสระผมก็กลับเองนะครับคุณพ่อ แค่นี้นะครับ
คุณจุ๋มคะคุณจุ๋มดูไอ้คนจรจัดนั่นสิมันมานั่งข้างรถหรูใครก็ไม่รู้ค่ะ
จริงด้วย แหม เห็นแล้วมันคันไม้คันมือ
คุณจุ๋มครับ ผมว่าถ้าเจ้าของรถมาเจอคงไม่โอเคแน่ๆ
หนูว่าเรามาทำความดีช่วยเหลือสังคมกันดีกว่าค่ะ
อืมเดี๋ยวถ่ายคลิปไว้ด้วยนะ
ได้เลยครับคุณจุ๋ม
บีม Attack
Yes sir
มีอะไรเหรอครับ
วันนี้นะคะเราจะมาช่วยเหลือสังคมกันค่ะ ไปออกไปไปไป
นั่นมันคนที่เราจะมาคุยงานด้วยนี่คะ
ใช่ ทั้งสามบริษัทเลย คุณเดี่ยวจากบริษัท ซี วี เอ็ม คุณดีมจากบริษัท แอล เค ที และนี่คุณจุ๋มจากบริษัทจิตรชื่อฤทัยซัพพลาย น่ากลัวน่ากลัวทั้งนั้นเลย
ผมผิดอะไรครับทำไมต้องทำผมถึงขนาดนี้
ก็แกจะมาขโมยรถหรูน่ะสิ ดีนะที่ซุปเปอร์ฮีโร่อย่างพวกฉันมาทัน
บีม
คะ
Attack
Yes sir
คุณทำอะไรเนี่ย
อย่าค่ะคุณออม
ทำความดีนี่มันมีความสุขจริงๆเลยนะ
ค่ะคุณจุ๋ม
นี่ ขนาดคนจรจัดยังเละขนาดนี้ แล้วเราจะไปเหลือเหรอฟ้า
ป่ะเราไปหาอะไรบันเทิงบันเทิงทำกันต่อดีกว่า
ครับคุณจุ๋ม
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร ทำไมเขาถึงทำกับคุณขนาดนี้หรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นคราวเคราะห์ของผมก็ได้ครับ
ฟ้า เอาของให้เขาไป
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปก่อนนะ
ขอให้โชคดีนะครับ
ของผมหนี้สามล้านสองใช้หนี้มาแล้วห้าแสนครับ
อืม แล้วของบีมล่ะ
ของหนูหนี้สองล้านใช้หนี้มาแล้วห้าแสนเหมือนกันค่ะ
ส่วนของฉันหนี้เจ็ดล้านใช้หนี้มาแล้วหนึ่งล้าน ถ้ารวมกันแล้วก็สามารถยึดบริษัทมันได้
ครับ
ค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
มีข่าวดีกับข่าวร้าย พวกเธอจะฟังข่าวไหนก่อน
ขอฟังข่าวดีก่อนแล้วกันค่ะ
ไม่มี มีแต่ข่าวร้าย และข่าวร้ายก็คือ บริษัทเธอต้องโดนยึด
ได้ไงคะ คุณจุ๋มคะ หนูใช้หนี้พวกคุณทุกเดือนนะคะ
ที่ใช้หนี้มันแค่เศษเสี้ยวของดอกเบี้ย
ใช่ ยอดหนี้ทบต้นทบดอกสามบริษัทรวมกันเป็นเงินห้าสิบล้าน
แบบนี้มันโกงกันนี่ใครบอกว่าโกงถ้าไม่มีเงินมาชดใช้ก็โดนยึดบริษัท
ฉันไม่ยอม
ไม่ยอมจะทำไม
จะทำไมล่ะ
ฉันขอพักการประชุมแล้วบ่ายค่อยมาประชุมกันต่อ
กินน่าอร่อยจังเลยเนาะ
อ้าว คุณนั่นเอง กินด้วยกันไหมครับ ยังเหลืออีกสองไม้
กินเลย ตอนนี้พวกเรากินไม่ลง
อ้าว เป็นเพราะว่าผมกินตะกาตะกามเหรอครับ
ไม่เกี่ยวกับนายหรอก พอดีบริษัทฉันกำลังจะโดนยึด
โดนยึด
ใช่ ก็สามคนเมื่อเช้าแหละ เขารวมหัวกันจะยึดบริษัทคุณออม ถ้าคุณออมหาเงินห้าสิบล้านมาใช้หนี้ไม่ได้ บริษัทของคุณออมก็จะต้องโดนยึด
ฮัลโหลค่ะ ได้ค่ะ ฟ้า คุณจุ๋มเรียกแล้ว
ค่ะ ได้ค่ะคุณออม
ไปก่อนนะ
ครับโชคดีนะครับ คุณพ่อครับ ผมพร้อมจะกลับไปทำงานแล้วครับ ครับ สวัสดีครับคุณพ่อ ได้เวลาต้องมาช่วยคนและเพื่อนยาก
อ้าว สรุปเงินห้าสิบล้านจะโอนเลยไหม สแกนจ่ายก็ได้นะ
หนูไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกค่ะ
อ้าว แบบนี้เธอก็เอาบริษัทของเธอใส่ตะกร้ามาให้พวกฉันได้เลยนะ
ไม่ต้องตัดนะ เดี๋ยวพวกฉันแบ่งกันเอง
สรุปถ้านับหนึ่งถึงสามไม่มีเงินมาวางฉันยึดเลยนะ
คุณจุ๋มคะ หนูขอความเมตตา
คุณออม
แล้วเธอคิดว่าหน้าอย่างฉัน มีความเมตตาเหรอ <laughs> หนึ่ง
ยังไงก็ได้ ให้หนูผ่อนสองเท่าหนูก็ยอม
สอง โอกาสมันเหลือน้อยแล้วนะ จะสามเลยดีไหมนะ สองนิด สองหน่อย สองน้อย เอาล่ะ ก่อนจะนับสาม เธอเอาเอกสารไปเซ็นก่อนแล้วกัน เบม เดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
ฟ้า ตรวจเอกสารหน่อย
ได้ค่ะคุณออม
อะไรเหรอฟ้า
สองคนนี้เขานามสกุลจิตรชื่นฤทัยค่ะคุณออม
<laughs> ถูกต้อง พวกเราคือแม่ลูกกัน
ที่แท้ พวกคุณก็วางแผนยึดบริษัทฉัน
รู้ มันก็สายไปเสียแล้ว ฉันจะนับสามแล้วนะ
ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอให้ช่วยลูกช้างด้วยเถิด
สาม
ขอเลขที่บัญชีด้วยครับ
นี่นายที่ฉันให้ไก่ย่างนี่
นี่แกเป็นใคร
ผมเป็นใครไม่สำคัญ แต่ผมมีเงินใช้หนี้แทนพวกเขาก็แล้วกัน
นี่ นาย เงินตั้งห้าสิบล้านเลยนะ นายจะเอามาจากไหน
ดี ถ้าแกไม่ได้พูดเล่น ก็โอนมา
ผมเปลี่ยนใจแล้ว
สวัสดีค่ะคุณจิรายุ
คุณวัน ช่วยเช็คสถานะ บริษัท ซี วี เอ็ม แอล เค ที จิตรชื่อและไทยซัพพลายให้ผมหน่อยสิ ถ้าผมจะซื้อทั้งสามบริษัทนี้ต้องใช้งบเท่าไหร่
ได้ค่ะคุณจิรายุ
คุณแม่ คุณวันใช่เลขาของท่านดรดนัยหรือเปล่าคะ
ใช่ลูก หรือว่าคนนี้เขาจะเป็น
คุณจิรายุ ลูกชายของท่านดรดนัย
ได้ข้อมูลแล้วค่ะ สามบริษัทนี้เป็นลูกหนี้เรา ค้างชำระมาสามเดือน ถ้าจะซื้อใช้งบแค่สามแสนห้าค่ะ
โอนเงินไปให้พวกเขาได้เลยนะครับ ผมซื้อ ขอบคุณครับ
คุณแม่ ของจริงหรือเปล่าคะ เงินเข้าแล้ว ของจริงลูก
ตอนนี้ผมเป็นเจ้าของทั้งสามบริษัทแล้วหนี้สินทั้งหมดของเราถือว่าหายครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่คะ หนี้สินก็ไม่ได้แถมบริษัทก็ยังโดนยึดอีก แล้วเราจะทำยังไงกันดีคะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูก
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย